สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ มานาโดดมื้อนี้ สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้องเอ้ย เด้อ ซื้อหน่อไม้มาโลหนึ่งกับครึ่งซื้อหน่อแนง หน่อใหญ่น้ำหน่อน้อยน้ำ กำลังใบพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ยามแลง แกงซุ่มตอนเที่ยงแซ่บๆ หักใหม่ๆจากกอเลยได้นี่ ไปซื้ออยู่สวนเขาเจ้าเลย เดินหน่อไม้ เอาหน่อแนงจังแซ่บ จักหน่ออิหยังดอกรวมกัน หน่อบงก็มี ใบหน่อไม้ใบหน่อไม้ ใบหน่อไม้แกงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยามแลงหน่อตรงคือหยังนี่กาบบางๆหน่อซำใดก็ได้ซำนั้น สูขี้มูกอยู่มือกองกัน มือกองกินแต่ของหวาน เนี่ยเอาอีกแล้ว มือกองนั่นได้นั่นน่ะ เห็นอยู่บ่หน่อไม้นี่ วันนี้ เห็นอยู่บ่หน่อไม้ในหม้อนี่ไงครึ่งหม้อพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องใส่หยังพอดีแซมหม้อแล้วแหละ เรียบร้อย หน่อใหญ่ก็มี เอาฟ้าแล้วจะไปล้าง ฟ้าแล้วนะ แกงหน่อไม้หุงข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ หุงข้าวข้างหม้อข้าวไว้ปวดบวยๆอยู่ ปลาพี่เจ้า ขาวจั๊วะเลย ได้แล้ว อืม
พ่อเด้
จังแล้วลูก เอากระซ้ำมาให้ฉันลูกนะลูกนะกระซ้ำสีขาวนะ
สั่งหามา
ซ้ำหน่อยมาล้างหน่อไม้หน่อไม้อ๋องามแท้ๆล้างแล้วก็จะทำการต้มแล้วบัดนี้ ล้างจากสองน้ำก่อน
อืมเดี๋ยวนะ
หน่อไม้สดสดอ่อนไอ้รั่วอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนบักใหญ่บักใหญ่พุงเลื้องพุงเลื้องเลยนะ รอดู อืม เราจะมาเก็บผักอันขะแยะไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ ผักก็สดๆจากข้างบ้านเลยได้นี่เด้ อันนี้ก็ผักขะแยะนี่ ตอนนี้ก็ผักขะแยะออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย และอาบีอันลีเอาใบ <laughs> และอาบี <laughs> ว่า ว่ากับปิ่นทองเนาะ ลีเอาใบมันแบบนี้พี่น้อง ผักขะแยะหอมๆอันนี้ผัก อัน เอียงเกาะ ผักหอมป้อมตัวนี้ผักหอมป้อม ตัวนี้ผักขะแยะ ผักสิแกงใส่ผักขะแยะแน่ผักอันผักคะแน่เด้อมื้อนี้เด้อ แต่ว่าบ่มียอดบักบวบ เฮาก็สิหักเอาน้ำแดงเนาะเพราะว่าคันเฮาบ่หักมันก็สิแก่ไปเรื่อยๆเป็นดอก สิหักเอาแดลีเอาใบมันแดพี่น้องเอ้ย นี่ได้หลายเติบพี่น้อง โอเคไปใส่แกง
ไปลงไป เนาะ
บักพริกใส่แกงหน่อไม้บ่มีฮอดบักพริกดิบ ได้บักพริกผสม บักพริกขาวบักพริกเขียว บักพริกสีเขียวก็มีนะสองหน่วย
เละหัวนี่
บักพริกแห้งแดด แค่บ่สิบ่เผ็ดนั่นล่ะ
ต้องใส่สีเพชรนี่
เอามาอีกนิด เอาจักสามหน่วย สามหน่วยสี่หน่วยมาเลย หน่อไม้เฮากะจืดแล้วได้นี่อย่านางกะยีเรียบร้อย เขียวเขียว อย่านาง เคี้ยวจนเป็นยาง
แล้วก็เอาหน้าเลย
รอแป๊บตอนนี้กะจืดแล้ว เออทุกคน เฮาสิทำการแกงแล้วบัดนี้กินแกงหน่อไม้แซ่บๆนำกันเด้อหุงข้าวข้าวกระซุกงามคือหยังข้าว หุงใส่ถ่าน ฮะเออเพราะอะไรล่ะ เอามาอันเอาอันนี้ใส่รถ ตองเด้อเนี่ย
เอาเอาอย่านั่งใส่
เออน้ำเดี๋ยวน้ำกำลังใส่ ใส่โคก
เดี๋ยวสิได้ใส่หมอเลย
บ้าใส่โคก ตัวเขียวจนบ่อยากลงหู กระล้นแล้วลำบงกัน
โอ้
<laughs> พอดีรวยแม่นมีผักอันนั้นใส่จักหน่อยแห้งสิแซ่บ แกงหน่อไม้ยามแลงโดนๆกินเทื่อหนึ่งแซ่บ ไปมื้อน่ะเห็นผักแหวนอยู่ในอันตลาดหลักแปดนะคิดอยากเลย นางน้อยนางน้อย ไปอาบน้ำน้ำเอื้อยไปลูกไป อาบน้ำแล้วมากินแกงหน่อไม้ได้ดีได้ อืมแกงใหม่แล้ว รวย แกงหน่อไม้มื้อนี้เขาสิใส่ปลาแดกอึ่งนำพี่น้อง ใส่ปลาแดกอึ่งเฮ็ดไว้ตั้งแต่เดือนหกยาม อึ่งออกพุ่นแหละเด้ ใส่ใส่จักหน่อยประมาณสามสี่ตอน ใส่ตรงนั้นใส่พอดีหอมพี่น้อง เราสิให้อึ่งสุกซะก่อนเราจึงสิเอาอันน้ำยานางลงไป อืม เลยเนาะ
ไปไปอาบน้ำไปก็อาบไปแล้วไปของน้ำไป
เลย อืม เนาะ รวยๆอยู่
นี่นี่มึงในขี้ปวกนี่
เบแกงหน่อไม้ลูกสิสุกแล้วไปอาบน้ำได้ลูกเด้อ
มาพี่ไปไป
รอหมอฟดก่อนบัดนี้ อืมฟดคักเลยพี่น้องเลย ใส่ปลาแดกก่อนแล้วบัดนี้ ใส่เป็นตัวมันจังนัว ได้บ่แม่ อ่าพี่ต้ม ตกสนั่นเลย อ่าติดตึก เอาเลย
ต้นเอียงมันใส่บ่เนาะ
ปรุงเลย ใส่เลย อืมพร้อมปรุงเลยผักคะพอแล้วไหม เรียบร้อยแล้วสุกแล้ว
เอามา
ข้างในข้างใน พี่น้องเอ้ยซื้อเห็ดเข็มมาใส่อันแกงหน่อไม้ ลืมพี่น้องได้ต้มใส่น้ำหลังแบบซี่ก็เป็นบ่เนาะ แกงหน่อไม้สุกเรียบร้อยปรุงเรียบร้อย เห็นเห็ดเข็มอยู่ทางใน คิดอยากแกงหน่อไม้สดๆใส่เห็ดเข็มซะดอกว่ะ มาแล้วลืมลืมเห็ดเข็ม บ่เป็นหยังต้มใส่น้ำหลังพี่น้องต้มสุกแล้วเฮากระทะเอาแต่ตอน รอแป๊บโอ้ยแกงหน่อไม้สิแดงไปแล้วบัดนี้ สุกเรียบร้อยพี่น้องสุกเรียบร้อย อ่า ปลาที่ตัวตักข้าวหุงนะทางนะ อ่ะ เห็ดลงตามหลัง <laughs> เห็ดเข็มลงตามหลังพี่น้องเอ้ย นะรวยๆคือกันเข้ากัน อืม อ่ะตักแล้วล่ะ ผู้สวย <laughs> ผู้สวย แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองแซ่บๆใส่ยอดผักขา แกงไอ้ลวยอยู่นี่ กินกับข้าวเจ้าข้าวเจ้าเต็มถ้วยเลย มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อ แกงหน่อไม้สดมานี่ ใส่ผักขาใส่เห็ดเข็ม มาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า แล้วแล้ววันนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ไป กินนอกเลยนะ ไก่โคตร
ก็บ่เห็นถ้วยข้าวติ
เสร็จแล้ว มาเด้อมาเด้อ ลงมือกินบัดนี้ ครับ แกงหน่อไม้สด แกงเห็ดเข็มทองแซ่บๆกินกับข้าวเจ้า